ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผม วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางเจ้าแม่ฮาเรนครับผมเนาะมาเบิ่งว่า วิถีชีวิตเพิ่นอยู่จังใดพี่น้องเนาะช่วงนี้เพิ่น กำลังอยากเฮ็ดหัวโฮงให้ปู่เนาะให้องค์ปู่องค์ย่าเพิ่น เนาะเพิ่นก็เลยฝากทางช่องมา เพื่อเป็น แนวทางเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขก็คือตัวเลขเพิ่น สำหรับงวดนี้ เป็นเลขฝันนะพี่น้องเด้อแล้วก็เป็นเลขซองเบื้องต้นเนาะยังบ่ทันได้ ขอเป็นทางการ แต่มื้อนี้เดินทางไป ก็เลยเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อน ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเจ้าแม่ฮาเรนด้วยกันครับผม
ผู้เดียวเพิ่นไว้กลับมาอยู่บ้านเพิ่นเลยเด้อค่ะ
อืม
บ้านนี้
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดหญ้าคือกันมุงหญ้าคือกัน
ครับผมโอ
อืม้
มอง
เฮ็ดแท่นเฮ็ดหยังขึ้นนี่บ่ครับ
เฮ็ดเป็นฮ้าน
เฮ็ดเป็นห้างขึ้นบ่เฮ็ดแท่น
จังซี่จ้า
โอ
เป็นฮ้านเอาเพิ่นขึ้นตั้งไว้
้
คือเชียงหน้านี่บ่
อันยามหมู่มาบ่ฮ้านน้อยๆฮ้านจังซี่ล่ะจัง
โอ้
อืม
อีแป้น
อืม
ยามคนมาเพิ่นเขาก็สิได้มาจุดธูปใส่เพิ่น
อื
พอเบิดของซุมนี้ครับ
ม
เออ
อ่า
ซุมนางรำซุม
เบิ่งดูแล้วครับ FC ครับนี่เพิ่นเอาไว้จังซี่เด้นี่
อืมโอ้เพิ่นกำลัง
เอาไปจังซี่
อืมครับผม
พักแรมอยู่พี่น้องเนาะกำลังรอ
ครับผม อืม
มองอยู่
ครับผมผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพให้ครับ
โอ
เพิ่นสิมาจังซี่
้
นะครับเด้อผู้ใดอยากรวยไป
อ่า
เออก็เฮ็ดให้ องค์ปู่องค์ย่า
อืม
นะครับว่าสิเฮ็ดหม้องใดเจ้าแม่
เจ้าแม่สิเฮ็ดอันหม้องนี้ล่ะจ้ะ
อืม
หม้องกกกล้วยนี่จ้ะ
โอ
โอ้หม้องกก
เพราะว่าแม่
้
ล้วยหม้อง
ตานี
ครับ
เพิ่นสิมักอยู่กกกล้วย
โอ
โอ้หม้อง้
อยู่มุมพุ่น
จ้า
มุมพุ่น
จ้า
โอ้
เดี๋ยวมุม
โอ
ให้ว่าคนเขาไปเอาไปมาให้ไปไหว้อยู่หั่น
้
คนได้นำเพิ่นหลายแล้วเด้
อ่ะ โอ
ครับผม
เพิ่น้เหรียญใส่กกกล้วย
โอ้
ที่
เพราะว่าฉันม่วนเพิ่นไปอยู่หั่นพวก
อันแม่ตานี่
จ้า
แม่ตานี่บอกปล่อยปลา51ตัวเด้อครับงวดที่แล้ว
<laughs> เออ
นะครับเนาะ
อ่า
บ้านนี้
51ตัว
จำได้บ่ลืม
เออ
มื้อเช้าเพิ่นก็มา แม่ตานี
อืม ครับผู้เฒ่าก็มาบ่บัดนี้เจ้าแม่
จ้า จ้า
ครับผม
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดอยู่นี่
ก้นถือ ก้นถือน้ำได้เงินน้ำเพิ่นบ้านหน่อยๆเลยเด้
ครับผม
บ้านนี้เพิ่นกำลังออกนี่
อ๋อ
ฮะ
กำลังออก
กำลังออกปีบ่
อย่างเห็นบ่
ฮะออกลูก
โอ้ถอกแล้วตัวนี้แม่
ออกเลย
มันสิออกลูกบ่
จ้า
โอ้เริ่มถอกแล้วครับพี่ครับกำลังออกปี
กำลังเริ่มถอด
ปีกำลังสิโพนี่
อืม โอ้
ซึ่งมัน
มีหยังล่ะ โอ้ยขี้กลัวติ
บักอันหนึ่งมันมา
อืม
ฉันบอกมันมาเบิ่งงวดนั่นมันก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
มาจุดธูปอยู่นี่
ครับ
มันว่าได้ตัวใดล่ะเจ้า ก็ถามมันมา ได้79กับ19มันก็ออกอีหลีค่ะทั้ง
เออ
เฮ้
79ทั้ง19 งวดมาใหม่ๆ
เอา FC เห็นตัวเลขแล้วครับ FC
หืมตัวเลขอะไร
เห็นตัวเลขแล้ว
ตามตัวคนนี้
โอ้
โอ้
หึ
มีหยังเนาะบัดเนาะ
ตามตัวคนนี้จ้ะ
นี่ขี้หลานโพดปะนี่ 3ตัวเลย
จ้าเบิ่งเนี่ยเป็นหยังไม่ใช่เห็นบ่
ตัวใดเนาะเจ้าแม่บัดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย หึตัวไหนพี่น้อง
เลี้ยงกันนี่ นี่คือเรื่อง
โอ้
เห็นบ่จ้ะ
เห็นอยู่แล้วแต่ว่าบ่เห็นเป็นตัวใด เห็นตัวใดพอไหว
85
ฮะ
85นั่น8ตัวใต้5
ฮะ
เพิ่นสิมาจับเป็นนกเขามาจับอยู่นี่
อืม
เพิ่นสิให้โชคคนเด้นี่คันเพิ่นจะออกลูก
เธอตัวเทิง8ตัวล่าง5ครับ FC ครับ
เอ๊ะ
586ว่าซั่น FC ว่า
หืม
ฮะ
FC ว่า586ว่าซั่น แต่ว่าพอเห็น2ตัวคือ8คือ85อย่างเดียว
เห็นคือข่อยอยู่เด่น
โอ้
857มัน856
<laughs>
โอ
อุ้ยเห็นแล้วครับ857แดงครึ่งๆเลยครับพี่ครับ
้ หึ นี่
บาดนี้ค่อยเห็นคักต้องหันได้7บ่เห็น เจ้าแม่เห็นตัวใดครับนี่
ยังก็จ้ะ
เจ้าแม่เห็นตัวใดครับ
จะแม่เห็น
อู้ชัดขนาดเลยแปด
อยู่คนละมุมเด้
ครับ
นี่ติใจเห็นบางนี่ติ
เห็นอยู่บองหันแม่สันเออนั่นแหละสันมันนั่นดำๆมัน เรียงกันลงมาเลย857คือเลขธูปนี่ล่ะ เจ้าแม่เห็นอยู่บงใด
เจ้าแม่ก็เห็นนี่
เออนั่นแหละมองเจ้าแม่รูปนั่นล่ะ
นี่
ครับนั่นแหละ8นั่นเลข5เลขล่าง7นั่นแหละแม่แหละแม่ เจ้าแม่เห็นตัวใดบัดนี้เอาฟังเจ้าแม่สิเว้าสู่ฟังเด้อครับ
อืม
FC ครับ
อืม
ขอแก่งๆด้วยแม่ตานี่
โอ้ยแปลกชัดขนาดเลย
อืม
ยังรูปยังชัดครับ FC ครับ
อืม
เจ้าแม่บ่อยากเว้าเด้คันมื้อเจ้าเว้าไปแล้วมันสิถูกอยู่เด้
อ๋อ
คือพ่อใหญ่อันนั้นล่ะ
ครับ โอ้ยลืมให้เจ้าแม่เว้าก่อนเนาะ
<laughs> คันมื้อเจ้าเว้าแล้วสิถูกอยู่เด้
อืม
อืม
ออกมาก็แม่น
ครับ
คันมื้อเจ้าเห็
อืม
นคักบ่กะ
ครับชัดเลยเจ้าแม่
นั่นแหล้ว คือจังงั้น
อืม
นายนั่นมากับเมีย ว่าบ่มีเงินมาขอมาเห็นก่อนข่อยแล้ว
ครับ
เฮ้ยเจ้าแม่เองบ่ต้องบอกข่อยย่างดอกข่อยเห็นแล้วพะนะ
อื
ข่อยเลยถามคือจังเจ้าน่ะว่าเห็นตัวใด
ม อืม
มันก็ออกมาแม่นอีหลี
อืม
อืม
นั่น เป็นตัวงาม
ครับ
อืม
ๆเมื่อเพิ่นก็มาลูบอยู่นี่แหละเพิ่นก็ได้
โอ้ ครับผม
นี่ สามตัว
3 ตัว
อืม
เพิ่นกำลังจะออกลูกเพิ่นให้ตัว
ครับ
กันเพิ่นออกลูกมายามใดออกลูกยามใดให้โลด
นั่นแหละนั่นแหละมองเจ้าแม่รูปนะครับ FC ครับ
นี่เบิ่งกัน
นั่นสันนั่นแหละแม่นเลยเลี้ยงกันลงมาป่าเล็กทูบนะ
เลี้ยงกันลงมาเบิ่งโลด บ่ถามมึงเอ็ดที่ด้วยเพิ่นเห็นบ่
อืม
อืม
แจ้งก็รอปานคนเขียนเนาะ
ครับแม่นครับผม
งวดก่อนก็จังซี่ล่ะ นางแวว
อืม
มาเบิ่งดูถ้าเห็นคือเพิ่นมา
อืม
นะเบิ่งดูไปนั่งเบิ่งนะเพิ่น
อืม586 386
ไปเบิ่งดู
571
นั่นคนถือหลายเด้ทุกยุคกนี่
มึงดู
มันใครล่าๆก็ได้ทั้ง3ตัวพุ่นนี้
อื
พี่มึงดูสิ
ม
ถือทั้ง3ตัวพุ่นนี้ค่ะ เบิ่งเห็นคือเพิ่นบ่
เป็นตัวไหน
เพิ่นว่าเลี้ยงกันลงมาเลย
อืม
นี่
มี85
อืม
หืม
นั่น
นั่นเห็นคือกัน
นั่น
85
เออ
เห็นคือกัน
เออชัดเลย
บ่ให้เปลี่ยนเลยค่ะ
อืม
เพราะว่า เขามาเบิ่งยามใดเขาก็ถือ
โอ้ยงาม เรียกงามเลย
แม่นงาม
ไม่เห็นตัวไหนก่อน
85
โอ้
ได้โชคแล้วได้โชคแล้ว
เนี่ย
อืม
ใครนั่งเล่าๆก็ได้แต่นำแม่ตานี่นี่ล่ะได้
อืม
เขามายามใดก็สิแล่นใส่โลดค่ะ
อื
เดี๋ยวมานั่งโลบอยู่นี่ล่ะ
ม
อืม
อืม
แห้งโลกแห้งขึ้นงาม
ยังเรื่องมันคืน จังน้อยเขาก็มาเบิ่งกันซะ
ที่แรก
85ชัดเลย
อื
ที่แรกก็เห็นสองตัว85น่ะ
ม
มึงไปมาที่ใต้ขึ้นเป็นเลข7
เพิ่นให้3ตัวพุ่นนี้
เออ
อันแม่ตานี่อยู่นี่
อืม
อืม
บักกันนั่นจะว่ามันได้เท่าเฮ็ดขยะ
85
มันถึกเทียเดียวมันได้เลยมั้ย
อืมคุ้มเลย
มันมาไปหาขยะเลยมื้อนั้น
อืม
มันว่าจะแม่ก็ได้เลยเด้พะนะ
อืม
ฉันก็เห็นคือมันคือกันมัน
ครับ
ฉันก็เลยว่า โตใดกัน
อืม
มันเลยว่า79กับอัน19นะ
อ่า
อืม
โอ
ออกมาทั้งบนทั้งล่าง
้ ออกข้างบนข้างล่างเลย อืม
ช่วงนั้นก็เห็นคือกันมัน
อ
เออ
จะมาเบิ่งนั่น
ืม
ครับ
พากันพ้อยกันได้เบิดทุกคนถึงตัว นี่เหรอ
อืม
มาลูกจะได้เฮงแก่น
ครับ
อืม
แห้งโลกแห้งขึ้น
เอาพี่น้องเนาะ
งาม
85เนาะ
งามงามงาม
85 โอ้ยงาม
นี่
อืม
เป็นสายตาเลย
วัดสายตาเลย
ตาบดีบ่
เต้โอ้เออ เออ
เรื่องใกล้ๆก็เห็นมันใกล้ๆก็เห็น
อืม
ไปเถอะตกงาม
อืม
อืม อืม
เพิ่นพาเบิ่งอยู่หม้องช่องนี่หม้องเฮานั่งอยู่แหมต้องไปเบิ่งใกล้
อืม
นี่
อืม เอาพี่น้อง ตามนั้นครับผม
อันนี้ขึ้นมาครับ
เมื่อไปลูกนั่นเทียมันติดตรงๆทั้ง3ตัวเลยดิ
เป็นอะไร
ยกมือ
อยู่มือเลขมือเจ้าแม่ครับ
ฮะ
เลขขึ้นอยู่มือเจ้าแม่
เลขขึ้นมือ
นี่เลข8
ไม่
FC แคปหน้าจอไว้นิ่งๆเด้อเจ้าแม่เด้อ
อืม
เจ้าแม่ไปลูบต้นแม่ตานี
จ้า
อู้
มันเลยขั้น
โอ้
อู้
ตั้งแต่คนใดน้ำสามตัว
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับไปเบิ่งคักๆด้วยครับเด้อ
เรื่องคัก
เจ้าแม่เห็นเป็นตัวใดก็ครับ
385
โอ้
385
ว้ายตรงกับเลขธูปตัว
เลขธูปอยู่ไส
อ๋อนี่ที่38
โอ้38ดอกนี่โอ้
แม่ตานีกับ85
เออแม่นี่ก็ 85
นี่มันจะเห็นว่าเลข8นี่ เห็นบ่
ครับผม
นี่เลข8นี่เลข5นี่เลข3กันถ้าเบิ่งไป853กันถ้าไปเบิ่งไปเด็ก358
โอ้358ครับพี่ครับขึ้นคักด้วยครับด้วยพี่ครับ
มันคือเดะขั้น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 ก่อนที่ไปเบิ่งเพราะว่าคนที่เคยได้3ตัว
โอ้
ครับผม
งวดมันออก358
เฮาเห็นอยู่หันเท่าไหร่
อ้าว8558เด้
8 5
7บ่
3เอ้ย8ยัง
857
857โอ้ตัวเดียวกันตัวนี้
จ้าอันนี้มันก็มีมีเลข7 นี่เห็นว่าเลข7
เออ ครับผมโอ้
7 8 5 3มันมีเลข4ตัวคนนี้
โอ้
เห็นมาจาก
ครับผม
นี่เลข7นี่7นี่8 นี่5นี่3
โอ้ 857อยู่นี่กับ857 853คือกันครับพี่ครับเพราะว่าเลข3กับเลข7มันคล้ายๆกัน
มันจะเห็นชัดบ่
เห็นชัดจุดจะแม่เห็นชัดครับผม
คนที่เคยถือ
ครับผม
กันสันขั้นมือขึ้น
สื่อสารกับปู่ตลอดเลย
ตัวเดียวกัน
มันจะบ่เปลี่ยนได้เด็กค่ะ
ครับผม
เลขอยู่มือ
ตัวเดียวกันเลย
มันจะถามมาเบิ่งอีกเราจะออกมันสิแบบนี้สิเลย
โอ้
อันพกเอาไว้
ครับ
คันเห็นในมือเลยบ่มีเปลี่ยน
มันมีเปลี่ยน
ตามนั่นแหละ
จะเป็นหน้าที่ตลอดเลย
ถามหลวงปู่แล้วถึงเคยเบิ่ง
พี่น้องครับผมเนาะเลขขึ้นมือเจ้าแม่
เออ
เนาะ
ฉันออกน้ำมือแล้ว
853ครับ
เรียบร้อยมีคนได้
มีการเปลี่ยน
ฉันเอามือไปลูบกกเมตานี่ลำขั้น
เป็นหยังจึงว่าจะสั่นปู่ไปเฮ็ด
เออครับผม
เอาพี่น้อง
เพิ่นว่าจังไดล่ะนางแวว
เลขขึ้นมือแม่ตานี
เออ
แม่เจ้าแม่ฮาเรน
ครับผม
เนาะเพิ่นไปรูปเจ้าแม่ตานีว่าหันพี่น้องตัวเดียวกันเลยเนาะ
8
ตามนั้นขอให้มีโชคมีหมานครับ